สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ วันนี้มาหาหน่อไร่นะคะไม่รู้จะได้เผาหรือเปล่าหน่อไม้ เพราะว่าหมดรุ่นใหญ่แล้วเนาะพ่อ
หมดแล้วหมดแล้ว
เหลือแต่รุ่นเล็กนะคะ เล็กพริกขี้หนูนะคะแต่ว่าสวยมากเลยค่ะนะคะนี่ เอฟ ซี มาดูกัน
เอาแบบนี้ไป
อืมโอ้เอาเลยเพราะว่าพ่อหักไปแล้ว แต่ว่ามันจะปอกไม่ได้สิเล็ก นี่มาดูรุ่นแบบนี้เลยนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวแม่จะพาหักนี่ อันนี้นะถือว่าอ่อนมากนะคะเขาเรียกว่าแขนงหน่อไร่นะคะ นี่ นู่นพ่อนิ่มก็ไปหักฝั่งนู้นนะคะซาบลาบอยู่เลย เอฟ ซี นี่เดี๋ยวจะให้ดูนี่นี่แบบนี้ แล้วก็แบบนี้นะคะแล้วก็ ฝั่งนู้นอู้ด้านบนอีกนี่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  เล็กแต่ว่าอ่อนนะคะนี่ ขนก็เยอะด้วย
หมดก็เยอะ
ใช่อ่ะเดี๋ยวเราหักกันเลย เราเอาไปปอกที่บ้านนะคะบ้องก็เอา ต้มก็จืดเร็วค่ะหน่อไม้รุ่นนี้นะ มันหมดแล้วหมดยามละ นี่ค่ะ ได้เบรกกลับแน่นอนอีพ่อวันนี้นะ นี่ค่ะ เอฟ ซี เอ้ยหักแบบมันๆเลย นี่ ป้าทีโถอีพ่อเอ้ยนี่
อืม
อ่อนอุลวอยู่เลย อ้าว ใส่กระสอบของเรา นี่เดี๋ยวให้พ่อนิ่มหักอีกยังไม่หมด นี่ อ่ะหักต่อเลยค่ะ อันนี้ก็เอาเลยนะคะนี่ เดี๋ยวเราค่อยไปปอกอันนี้แหละ ต้มก็จืดเร็ว อยู่ตรงข้างบนอีกสองอันนั้นไม่มียอดนะพ่อไม่ต้องเอามันไม่มียอดเออ
แถม
<laughs> มันบ่มียอดเอาแต่ทั้งเทิงมันผู้ อันข้างบนอีกสองหน่อ เออถ้าพ่อเอาไม่ได้ก็ปล่อยเลย ต่อไปก็จะหากินแต่แบบนี้แล้วเนาะพ่อ
มันหมดแล้วแบบนี้ก็จะกิน
หมดแล้วนะจ๊ะถ้าถ้ามันไม่โดนน้ำหมอกมันก็ไม่ขึ้น
ถ้าไม่ได้หน่อไม้เผาก็อาจจะเป็นหน่อไม้ต้มเด้อ
แทนเนาะ
เออ
หมดฤดูกาลหน่อไม้หน่อใหญ่นะคะมันจะมีพวกแขนงนี่แหละ เอาต้มแบบแขนงนี้ก็ได้นะคะหรือว่ายังไงก็ได้ แต่หน่อไม้ที่ต้มเป็นหน่อมีแล้วนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวให้พ่อนิ่มแอดไลน์ไปอีกที ว่าโอ้โหดินนี่คือไม่มีความชุ่มเลยนะพ่อ
มันแห้งแล้ว
แข็งปักเลยนะคะ ก็จะมีแต่พวกแขนงหน่อไร่นี่แหละ ไปเรื่อยๆนะคะ
สี่ห้ากอต้องเลาะเลาะห้วย
เลาะห้วยต้องไปหาเลาะตรงมีห้วยนะคะ ถ้าไม่งั้นมันก็ไม่ออก เพราะนี่บอกว่าถ้าเห็นก็ใช่อยู่นะคะ หมดรุ่นหมดสมัยแล้วเนาะหน่อไม้กับหมดยุคหมดสมัยเป็น นี่อู้ยอ่อนมากเลยค่ะแบบนี้นะ เราไปปอกก็ได้แต่หน่อเน้นๆเลยนะคะนี่ สวยๆเลย เขาเรียกว่าแหนงหน่อไม้นะคะ
ไม่ใช่หน่อไม้
โหไอ้ขาวน่าจะเหนื่อยน่าดู หน่อไม้ ได้อยู่ ได้ไหมพ่อ ก็เห็นอยู่เนาะแต่มันน้อยเนาะ หน่อมันเล็กเนาะ ได้อยู่นะคะเนี่ย เอฟ ซี ยังพ่อได้อยู่เด้อค่ะ นี่ หน่อฝั่งโน้นอีก เดี๋ยวเราไปเอา เอฟ ซี สิตาลายละ เดี๋ยวเอาไปใส่กับพ่อนิ่ม มดบ่
หมดคือหลาย
นี่นะคะ เหลือรุ่นแขนงแล้ว เอฟ ซี เอ๋ย นี่รุ่นนี้แหละ อ่ะ เคาะ นี่ โอ้ย ไปปอกแล้วอ่อนมากเลยนะคะนี่ รุ่นนี้นี่ มดระบอ ยังอยู่นี่ค่อยเห็นอีกนะ โอ้มีสองแขนง นี่ สวยมากอันนี้ เขาเรียกว่าหน่อไม้จิ๋ว รุ่นจิ๋วหลิวแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราไปใส่กับพ่อนิ่ม นู่นเสียงพ่อก็หักบลอบบลอบอยู่ นี่นะคะมาถึง ลำธารที่เราเคยมาเนาะ นี่ เอฟ ซี อุ้ย เสียงน้ำก็เหลือเฉพาะตรงนี้แหละแถวอื่นก็แห้งนะคะ นี่สายน้ำไหลผ่าน ไม่มีวันจะหวนกลับนะ เอฟ ซี ถึงแม้เราจะมาจุดเดิมเนาะก็ไม่เหมือนเดิมเนาะพ่อ
อันนี้ก็แห้งไปแล้ว
<laughs> แห้งแล้วไม่เหมือนเดิมหน่อไร่จากหน่อขาวนะคะหน่อนางดินก็หมดแล้วตอนนี้แขนงก็แทบไม่เหลือ แต่ก็ยังดีเนาะ เข้าไปหาปูภูเขาก็น่าจะได้เพราะว่าน้ำใสนะเนี่ย นู่น หน่อไร่พ่อสวยๆเลยตามลำธารเนี่ย เดี๋ยวไปหักเอาเลยข้างหน้าพ่อนิ่มอ่ะ
แกะเลยบ่
โอ้ยไม่แกะเราเอาไปแกะที่บ้านไม่รู้จะแกะที่นี่ พ่อหนักบ่ หนักไหม
ยกเบิ้ง
เดี๋ยวเทดูเนาะ
ยกเบิ้งยกเบิ้ง
ยกเบิงยกเบิง นี่ได้แล้วนะคะนั่น หน่อไม้เขย่าหน่อไม้แขนง หมดแล้วนะคะฤดูกาลหน่อไร่นะ เอฟ ซี ก็จะเหลือแต่แขนงนี่แหละ โอ้ อ้าวเลาะเลาะเลาะนะคะ ดูน้ำแต่ก่อนนี่ถึงนี่เลยนะคะแต่วันนี้ เอฟ ซี แห้งหมดแล้ว แห้งไปกับกาลเวลาเพราะว่า มันก็หน้าหนาวแล้วนะคะฝนไม่ได้ตกมา หลายวันแล้วค่ะ นี่แต่ก่อนนี่หูยน้ำนี่เหลือแต่ก้อนหิน นี่พ่อนิ่มก็ไปเลาะแล้วค่ะตอนนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปกัน แถวแถวนี่แหละ ต้องหาตามห้วยนะคะถึงจะได้โอ้น่ะเจอแล้วเจอแล้ว สวยมากค่ะทุกคนสวยมากๆเลย นี่ เดี๋ยวเราก็เอาไปปอกกันที่บ้านนะคะ ได้แล้วนี่อุ้ย อะไรจะสวยขนาดนี้อันนี้สวยที่สุดเลย อ่อนด้วยนะคะ สังเกตดูหน่อไม้นะคะมันก็ไม่ได้ออกทุกที่นะอันนี้มันจะมีความชุ่มนะคะนี่นี่ มันถึงได้ออกถ้าอันไหนแห้งๆจริงๆมันก็แห้งหมดแล้วล่ะค่ะ นี่นะคะอุ้ย ไปไหนไปด้วยกันเลย ไปไหนไปด้วยกันนี่นะคะก็มีเจ้าอ้วนนะคะ โอ้พ่อได้หน่อใหญ่บ้างเลยเนาะอุ้ยสวยมาก นี่พ่อนิ่มได้แล้วค่ะ เอฟ ซี สวยจริงๆ อุ้ยอ่อนจริงๆเนาะ นี่นะคะหน่อนี้ก็โอ้ขนอ่อนๆอ่อน นี่นะคะได้แล้ว เดี๋ยวโยนไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะไป ข้างหน้าต่อ ว้าว แถวแถวนี้ น้ำไหลซะด้วย ป้าใสแถขาวน้ำ น้ำใสๆเลยนะคะเนี่ย แถมยังเย็นด้วย อุ้ย แมงมุมนะเนี่ย นี่นี่เมื่อกี้นี่ตัวอันนี้แหละนี่ นี่เขามีหนามด้วยนะ เขามีหนามด้วยอันนี้เขาเรียกว่าแมงมุมหรือเปล่าพ่อนิ่ม
ไหน
นี่มันปักคอยเมื่อกี้นี่ ถ้ามันขบนี่โอ้จะเป็นพิษอยู่นะดูแล้ว เพราะมีหนามเหมือนเม่นเลยนะ นี่เด้นี่เด้นี่อันนี้นะมันมาปักคนนี่เมื่อกี้นี่ นี่ตัวเหลืองๆนี่ แล้วก็มีหนามด้วยพ่อจะจับเด้ออันน้ำนะมันแท่งข่อยเมื่อกี้นี่นะ
เออมันก็คันคายนะ
แม่นบ่
คันอยู่บ่
บ่ได้ขั้นเขาว่าแมงมุมแล้ววันนี้นะ
โอ้ยเอาไข่มันบ่
จักออกหยังแล้ว หนูไว้พักก่อนเดี๋ยวแม่จะปอกเอา บ้องหน่อไม้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวพ่อจะเอาไปยาก เดี๋ยวออกสักเล็กสักน้อยก่อน บ้องมันก็เอาใส่ตะกร้า นี่นะคะเดี๋ยวจะให้พ่อนิ่มเทดู ว่าได้เยอะอยู่บ่วันนี้นะ โอ้นะคะรุ่นนี้นะคะทุกท่าน นี่ก็จะประมาณนี้แหละแล้วก็จะช่วยกันนะ สองตายายแยกบ้องแยกหนอ เลือกอันสั้นออกบ่พี่ เออ ก็นี่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เอฟ ซี ก็ขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ